สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะยามเช้าวันนี้ที่หน้าป้าออตอนนี้ก็คือจำปาดะ นะคะ ที่สุกแล้วนะคะจำปาดะที่สุกแล้วพร้อมทานแล้วนะคะ ทั้งสองลูกเลยนะคะป้าออก็ อาจจะเอาจำปาดะเนี้ยค่ะ มาปอก นะคะ แล้วก็ไปกวนเมื่อกวนเสร็จ นี่คือ ที่กวนเสร็จแล้ว ก็คือจำปาดะที่กวนเสร็จแล้ว ทีนี้คลิปนี้เนี่ยป้าออก็จะมาดูว่า ก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลายมาเป็นจำปาดะกวน ก็คือ before กับ after นะคะ ก็คือก่อนที่จะมาเป็นจำปาดะกวนอย่างนี้ค่ะ มันเกิดจากสิ่งนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือป้าออจะต้องผ่านะคะ เพื่อที่จะเอาเนื้อ แกะเนื้อ เดี๋ยวป้าออจะผ่าให้ดูนะคะ นี่ป้าออไม่ทราบว่าจำปาดะลูกนี้ เนื้อจะเป็นอย่างไร เราไม่สามารถเห็นข้างในเขาได้นะ ประเดี๋ยวออก็จะผ่า วิธีการผ่าจำปาดะ แค่เอาปลายมีดเนี่ยค่ะ ปักลงไปนิดเดียวค่ะ และเราก็ลากนะคะ ลากที่ผิวมันเท่านั้นเองนะคะ ลากกิ๊ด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 นะคะ ลากเบาๆ มาถึงก้นมันเลยนะคะ แล้วก็ทำการฉีก นะคะทำการฉีกค่ะ จำปาดะลูกนี้ยังไม่งอมมากนะคะ แต่ป้าออก็อยากทานก็เลยมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อไม่งอมมาก เนื้อของจำปาดะแต่ละลูกค่ะ ก็จะสีไม่เหมือนกันนะคะค่ะป้าออจะดูว่าลูกนี้สีมันจะสีอย่างไร ตอนนี้ก็ทำการฉีกแล้วฉีกฉีกฉีก ฉีกจำปาดะค่ะ ลูกนี้เนื้อไม่เยอะ นะคะ จะเป็นเส้นซะเยอะกว่าเนื้อน้อยนะคะ ลักษณะลูกของมันนะคะ ป่องป่องนิดเนี่ยคือส่วนนี้จะมีเนื้อ แต่ถ้าปุ่มปุ่มเนี่ย ลุ่มๆเนี่ยเนื้อไม่มี ค่ะ นี่ แกะออกมาแล้วนะคะ จะเป็นเนื้อขาวหน่อย ลูกนี้เนื้อสีขาวนะคะ แกะยากนิดหนึ่ง มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว ป้าออก็จะให้ดูเนื้อมันนะคะ ค่ะ เราก็แกะเนื้อไม่เงียดนะ ลูกนี้เนื้อน้อยนะคะ เราก็จะแกะเอาแต่เนื้อมานะคะ อันนี้ก่อนที่จะเป็นจำปาดะกวนอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแต่เนื้อมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แกะเอาเนื้อโอ้ยโทษทีค่ะ เอาแต่เนื้ออย่างนี้ค่ะ แกะแล้วก็เอาเม็ดเอาออกไปนะคะ แล้วเราก็มากวนนะคะ มากวนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ จุดประสงค์ของป้าออวันนี้ก็เพื่อที่จะโชว์จำปาดะกวน แต่ในเมื่อผลมันยังมีอยู่ ก็อันนี้ก่อนที่จะเป็นแบบนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้จำปาดะที่ยังไม่ได้กวนที่สุกแล้ว เราแกะเอาเนื้อมันมากวนนะคะ ลูกนี้จะเป็นสี เหลืองอ่อน นะคะ เหลืองอ่อน แต่บางลูกเป็นสีส้ม เป็นสีจำปาแบบส้มๆเลยอะค่ะ แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน และก็แต่ละต้นป้าออก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ เนื้อมันจะ ด้วย เนี่ย ให้เพื่อนๆดูค่ะ เนื้อมันจะเป็นเส้นๆนะคะ อันนี้ก่อนกวนเนื้อจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปกวน จุดไฮไลท์ของมัน นะคะ จุดไฮไลท์ของมันเมื่อเรากวนแล้วอะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะใกล้ๆค่ะ ค่ะ เมื่อกวนแล้วนะ เนี่ย จะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ ออกมาเป็นเส้นเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ สวยงามเลยนะคะ เราดูกันใกล้ๆค่ะ นี่เราดูกันใกล้ๆเลยส่องกันให้จะจะไปเลย ค่ะส่องกันให้จะจะนะคะ ค่ะ มันจะแห้งเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานค่ะ จะแห้งเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลยค่ะ มาเพื่อทานได้เลยค่ะทานได้เลยนะคะค่ะ ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะนะคะนี่คือแห้งพร้อมทานได้เลยนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ตอนที่กวนเสร็จเราก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อเราทิ้งเย็นเสร็จแล้วป้าออก็มาใส่บรรจุภัณฑ์อย่างนี้ค่ะ ป้าออใช้กล่องอย่างนี้เลยนะคะ ก็จับใส่กล่องนะคะป้าออก็จะจับใส่กล่องอย่างนี้ค่ะ ซึ่ง กล่องนี้น้ำหนักก็ใส่ได้ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลป้าออก็ใช้ กิโลน้อยเนี่ยค่ะ นะป้าออก็ใช้กิโลน้อยเนี่ยค่ะนะคะกิโลเนี้ยเป็นตัวชั่งวัดนะคะเป็นตัวชั่งวัด เพื่อให้ได้ น้ำหนักที่ป้าออต้องการนะคะ นี่ก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยให้เต็ม เมื่อใส่ไปเต็มแล้วนะคะ ค่ะ ถ้ามันนูนมาก เราก็ดูซิว่า อันนี้ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งกิโลค่ะ นี่ป้าออก็ตักมาอีก เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครึ่งกิโล เราก็ใส่ไปอย่างนี้ค่ะ ครึ่งกิโล เอาแถมไปนิดหนึ่ง แถมไปนิดหนึ่ง แถมไปเพื่อให้มันเกิดความมีน้ำหนักมั่นใจนะคะ ค่ะนี่คือครึ่งกิโลนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือกิโลของป้าออนะคะ เมื่อครึ่งกิโลแล้วป้าออก็กดมันให้เต็มอ่ะ ให้แน่นนะคะนะ แต่ป้าออก็กดอย่างนี้ค่ะ กดใช้ช้อนกดลงไปนะคะ ใช้ช้อนกดลงไป กดไป มันเต็มกระปุกนี้พอดีค่ะ ครึ่งกิโลอะค่ะ เต็มกระปุก คือจำปาดะเนี่ยไม่เหมือนทุเรียนกวน ทุเรียนกวนมันจะไม่มีเส้นนะคะ แต่จำปาดะมันจะมีเส้นอย่างนี้ค่ะ ป้าออก็กด กดลงไป เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาค่ะ นี่ป้าออก็เล่นอยู่อย่างนี้นะคะ เล่นนะคะ เมื่อไหร่ที่เพื่อนเพื่อนสั่งนะคะ ป้าออก็มาแพ็คบางทีก็คล้ายๆสับปะรดกวนเลยค่ะ จะเห็นล้นอัดไม่ลงได้แล้ว2กระปุก นี่ค่ะ นี่ ปุกนี้คือ 1 กิโลนะคะ ป้าออจะส่งให้ลูกค้า 400 บาทส่งฟรีนะคะ กิโลละ 400 ค่าขนส่งป้าออออกให้ลูกค้าเองค่ะ 400 บาทนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากทานก็ติดต่อป้าออได้นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ป้าออ ทำจำหน่ายนะคะจำปาดะกวนนะคะค่ะวันนี้ก็จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าเนื้อจำปาดะ เมื่อกวนแล้วนะคะก่อนกวนเป็นแบบนี้เป็นลูกจำปาดะ นะคะ แล้วก็เมื่อกวนแล้วก็เป็นเนื้อจำปาดะ คล้ายหมูหยองนะคะคล้ายหมูเลยค่ะ อร่อย ที่ว่าอร่อยก็เพราะว่าป้าออชิมของป้าออเองป้าออก็ว่าอร่อยแต่คนอื่นไม่ทราบว่า จะเคยทานไหมนะคะก็ลองทานกันดูนะคะ ค่ะทุกคนเชื่อว่าเคยทานทุเรียนกวน แต่หลายคนไม่เคยทานจำปาดะกวน เมื่อไหร่ที่ทานจำปาดะกวนอาจจะติดใจจำปาดะมากกว่าทุเรียนกวนก็ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ป้าออก็ขอสวัสดีและก็ให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข นะคะค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ